ให้แฟนทายสัตว์เลี้ยงที่ติดสถานะของ Grow a Garden มาดูกันว่าจะทายถูกเปล่า ถ้าทายผิดจะโดนโดนอันนี้เคกหัวเลยนะครับ ใครได้ไอดีโบบซัมไปจัดได้ที่ sankung Shop นะครับ สัตว์เลี้ยงต่างๆไม่จะเป็น เริ่มเลยตัวที่หนึ่งคืออะไรครับ
ผึ้ง
เฮ้ยเอ้ย ถูกนะ
ผึ้ง
ติดสถานะอะไร
ติดสถานะ
สีอะไร กระพริบวิบวิบสีอะไรครับ
สีเหลือง
สีอะไรนะ
สีเหลือง
สีเหลือง นี่สีเหลือง สีเหลือง อันนี้สี rainbow นะน้อง อันที่สองสถานะอะไรอะมีแบบเอฟเฟกต์
หมอก
ไม่ไม่ให้ตอบอีกทีดูเอฟเฟกต์ข้างข้างๆมันดิ
ไฟฟ้า
อ่ะให้ก็ได้โอ้โหต่อไปครับ
และคุณและคุณและคุณ
และคุณสถานะอะไรครับ ตอบไม่ถูกก็เท่านั้นนะน้อง
ไหนสถานะ
สถานะ อ่ะดู
สถานะแข็งตัว
โดนกูแดกซะ
อะไรสถานะอะไร
สถานะเมกาหรือว่าสถานะยักษ์เห็นไหมมันใหญ่กว่าปกติ อืม
โอ้โห
และคุณตัวสุดท้ายสถานะอะไรครับ มันเหมือนอะไร
เหมือนหมี
ไม่ดูดีๆ มันเหมือนอะไรมันน่ากลัวไหม
เหมือนผีสถานะผีโกดโกด
เบาๆนะเบาๆนะเอาเอาฟังฟังเอาตรงนี้นะ
โกด โกด
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
ได้เลย